นะครับ
จูงได้บ่ครับมันเชื่องบ่
ตามร่างของเขานะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่หน้าบูธของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมจะขอเปิดตัว
ครับก็ได้
กับ
เป็นที่เรียบร้อยครับ
วัวตัวนี้นะครับเจ้าวีโก้2 ล้านนะครับ
ตัวที่ได้ไปต่อ
นี่ตัวเป็นๆนะครับมาติดตามปีนี้นะครับระหว่างปีนี้กับปีแล้วที่ผมเปิดตัวที่นครสวรรค์นะครับว่า
แรกครับมิสเตอร์ชอน ดีเวนโซครับ 111
ความเปลี่ยนแปลงของวีโก้นี่จะขนาดไหนครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม
ครับ สำหรับรุ่น 35-38 เดือนนะครับไม่ senior champion
มาดูเจ้าวีโก้2ล้านปัจจุบันนะครับผม243/1นะครับผม ดูกล้ามเนื้อนะครับดูความขยายของเจ้าวีโก้นะครับถ้าใครติดตามปีแล้วที่นครสวรรค์นี่จะแตกต่างมากนะครับมาปีนี้ครับ นี่นะครับผม ตอนนี้เจ้าวีโก้อายุ32 เดือนนะครับยังมาเต็ม3 ปีนะครับผม นี่นะครับผม ดูมัดกล้ามเนื้อมัดนะครับผมดูแข้งขาของเจ้าวีโก้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงของวีโก้2 ล้านนะครับ หนุ่มเป็นหนุ่มขึ้นตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม วันนี้ทางโชคเนรมิตฟาร์มนำพ่อพันธุ์มาโชว์2ตัวนะครับผมกับเจ้าล็อกกี้นะครับ YZ10/1 นะครับ
Bulls in our junior division as it relates to their
นี่นะครับเจ้าโก้นะครับวีโก้2 ล้านนะครับ
expressive muscle.
เห็น
ครับทั้งสองตัวนี้ครับ
กันจะๆเลยนะครับผม
มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเฉพาะตัวนะครับสำหรับในรุ่นนี้
นี่นะครับผม
Both bulls are really impressive
243นะครับ วีโก้2ล้าน นะครับพี่น้องครับ
as you view them on the top side of their body.
เปิด ตัวครับหน้าบูธนี้เลยนะครับผม
ทั้งสองตัวนะครับก็ท่านประทับใจมากๆนะครับเมื่อพิจารณาตามแนว
สำหรับท่านที่สอบถามก็มาว่าถ่ายวีโก้คือชมนี่นะครับตอน นี้
They're both very correct in their testicular development.
ครับทั้งสองตัวนะครับมีการพัฒนานะครับ
นี่นะครับผมวีโก้ 2 ล้านนะครับ
ขนาดของลูกอัณฑะนะครับที่ดีมากนะครับ
And both, in my opinion,
ใหญ่ขึ้นเยอะนะครับค่อนข้างใหญ่ๆขึ้นเยอะเลย
are excellent breeding type bulls.
ครับกับปีที่แล้วนะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับผม
ว่านะครับเป็น
เดี๋ยวอีกตัวนะครับเจ้าล็อกกี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับผม
I'm going to go out and select.
ครับนี่อีกหนึ่งตัวนะครับที่โชคเนรมิตฟาร์มนำมาโชว์นะครับพ่อพันธุ์นะครับผมเจ้าล็อกกี้นะครับ YZ10/1 ล็อกกี้นะครับ นี่นะครับ 10/1ล็อกกี้นะครับผม
เช่เราเดินมา จะมาปะล่ะ
มันเดี๋ยว แต่งนี่ไหม คนตัวมาใหญ่นี่ยืนยืดมือนะครับท่วมมือนะครับ
กลุ่มที่2โคชื่อ Miss SR25 ผลงานที่ส่งเข้าประกวดคือ Miss SR44 Miss SR49 โชว์บั้นท้ายฮะโชว์บั้นท้าย การรับรางวัลการถ่ายรูปของ ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับไล่มิสเตอร์บุตรจัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านกรรมการผู้ตัดสินครับมิสเตอร์สจวตวอตกินนะครับที่กรุณาเป็นผู้มอบรางวัลการ ชนะเลิศนะครับให้แก่ผู้เข้าประกวดในวันนี้ครับ ลำดับต่อไปครับจะเป็นการประกวดในประเภทบรามันแดงนะครับ Produce of แดงบรามันแดงนะครับ แรกครับ ตัวแม่ชื่อมิส YZ 115 ET นะครับผลงานที่ส่งเข้าประกวดนั่นก็คือมิส YZ 888/1 มิส YZ 888/2 นะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับส่วนในกลุ่มที่2ครับ กลุ่มแรกนี่มาจากรองดาวฟาร์มจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนในกลุ่มที่2ครับ ตัวแม่ชื่อมิส SKC 010 นะครับผลงานที่ส่งเข้าประกวดครับมิส SKC 023 มิส SKC 028 จากศรีธงจันทร์ฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราฝึกและส่งประกวดโดยบอยบรามัน ครับก็
A really outstanding pair of females in this group class.
สำหรับในการประกวดโคแบบกลุ่มเพศเมียสีแดงนะครับท่านก็บอกว่านะครับวันนี้นะครับโคมีมาตรฐานที่นะครับดีมากๆนะครับ
I like their foot size and their overall size of their bone.
ครับซึ่งนะครับในกลุ่มที่ได้ winner นะครับท่านก็บอกว่าท่านประทับใจในเรื่องของโครงสร้างกระดูกนะครับในเรื่องของขานะครับมากๆนะครับ
Tremendous rib shape and capacity in each individual.
ครับซึ่งในโคแต่ละตัวเนี่ยนะครับมีช่วงลำตัวการบรรจุลำตัวเนี่ยนะครับที่ดีมากๆนะครับ
And females that are massive whenever you look over the top side of their body.
ครับซึ่งท่านก็บอกว่านะครับตัวเพศเมียเนี่ยนะครับเวลาพิจารณาตรงแนวสันหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับใหญ่หนามากๆนะครับ
And both exhibiting great Red Brahman breed character.
ครับซึ่งทั้งสองตัวนะครับก็สามารถแสดงลักษณะของการเป็นโคนะครับบรามันสีแดงนะครับได้ดีมากๆนะครับ
The females that come in second are both very feminine.
ครับสำหรับลำดับที่2นะครับทั้งสองตัวท่านก็บอกว่าเป็นโคที่มีลักษณะของความเป็นโคเพศเมียที่ดีมากนะครับ
They just don't have the overall bone and body capacity as the individuals that win this class.
ครับสำหรับวันนี้นะครับในแต่ละตัวเนี่ยนะครับก็นะครับความพร้อมในเรื่องของโครงสร้างกระดูกนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของตัวนะครับของเขาเนี่ยครับก็สู้นะครับลำดับที่1ไม่ได้ครับผมในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
YZ อ่ะ ของ YZ อ่ะดูลักษณะหลังมันนะ หลังเขา ยืนเด่นยืนดีอ่ะ
กลุ่มแรกมาแล้วครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศในงานนะครับช่วงนี้ช่วงเช้าก็จะเป็นการประกวด
จากโชควาสนาฟาร์ม นะครับ TB Southern Style
รุ่นต่างๆของฟาร์มต่างๆที่นำงัวเข้าประกวดนะครับ
มีผลงานลงสนามมาอวดโฉมกันถึง4ตัวด้วยกันครับ
ผมก็จะพยายาม ถ่ายให้ชมเป็นบางส่วนนะครับผมแล้วก็จะพาพี่น้องชมในบรรยากาศนะครับในฟาร์มต่างๆที่
โชควาสนาไม่มานะครับโชควาสนาไม่มาเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่ม
นำวัวเข้ามาประกวดหรือว่านำวัวเข้ามาโชว์ครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม
เพราะว่าดูจากคนจูงแล้วยังสับสนนะดูไม่ออกว่าเป็นกลุ่มไหนนะเพราะว่าตอนนี้อาจจะมาช่วยกันนะครับ
นะครับ ผมจะพยายามถ่ายให้ชมในบรรยากาศนะครับถ่ายดู ฟาร์มงัวต่างๆ รุ่นเล็กๆ
ปากน้ำโพแน่ๆ
แล้วก็
พีแซนะครับโอเค
พี่น้องที่เลี้ยงวัวนะครับที่สนใจจะเป็นสมาชิกของสมาคมนะครับตามงานประกวด
เพราะว่าถ้าตามรายชื่อแล้วพีแซจะมาเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับ
ทุก สนามนะครับก็จะมีสมาคมนะครับเจ้าหน้าที่ท่านมา
กลุ่มนี้บอกว่ายังไม่แน่ใจว่า
รอต้อนรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวนะครับที่อยากจะเป็นสมาชิกสมาคมนะครับยัง
กลุ่มไหนเพราะว่า ตอนนี้มาเรียงกลุ่ม
สมาคมนะครับผม TBBA นี่นะครับผม
ไม่ตรงนะครับไม่ตรงตามรายชื่อที่ส่งนะครับ
นี่นะครับ มา
ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน
วันนี้สามารถมายื่นได้เลยแม่นก่อนครับผม
เพราะว่าดู ผู้จูงดูนั่นแล้วก็
มายื่นได้เลยค่ะ
อ๋อมายื่นได้เลยนะครับ
พอจะทราบนะครับว่า
ค่ะ
ผมวันนี้
เป็นโคจากไหน
ทำง่ายนะครับเนาะไม่ต้องรอนานนะครับวันนี้
ไม่ต้องรอ
พร้อมแล้ว
ครับสำหรับโอกาสในงานประกวดนะครับผมที่เพชรบูรณ์นะครับ
พร้อมแล้วเริ่ม
พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่ติดตามช่อง YouTube อยู่นะครับสามารถเข้ามาได้เลยเข้ามายื่นกับสมาคมได้เลยนะครับเนาะ
เอาละครับมาอย่างนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับ
ถูกต้องครับมาตาม รายชื่อไว้กันนะครับก็ได้แก่มิสเตอร์ TF
นี่นะครับนี่จะเป็นของ JS นะครับ JS Farm สุพรรณบุรีครับ
389 มิสเตอร์ มิส TF 408 มิส TF
ดูนะครับนี่แม่ลูกครับสวยๆ
430และมิส TF 465นะครับกลุ่มนี้ก็มี 4 ตัว
นี่ครับสายประกวดทั้งนั้นนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็ จากไร่นึกเนียบุตรนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับก็มีผลงาน
นี่นะครับผม
ที่ส่งเข้ามาประกวดนะครับ4ตัวด้วยกันเช่นเดียวกันครับ
พาชมวัวสวยๆนะครับพี่น้องครับ
มิสเตอร์พีแซ
แนวทางการพัฒนาของเขานะครับสายพันธุกรรมนี้สำคัญนะครับ
061/1 มิสพีแซ 179มิสพีแซ185และมิสพีแซ
สายพันธุกรรมนี้สำคัญนะครับ
205นะครับนี่คือ 2 กลุ่มนะครับ
การคัดสายพันธุกรรมเข้าพัฒนานะครับผม
ที่เหลือรอด ครับเข้ามาประกวดในวันนี้ครับโชควาสนาไม่มา
นี่เป็นของ JS สุพรรณบุรีนะครับผม
นะครับ ปากน้ำโพไม่มานะครับโอเค ก็เหลืออยู่ในสนามครับก็จะเป็นกลุ่ม
รุ่นกำลังดื้อเลยนะครับเนี่ย
ของทศพลฟาร์ม
<laughs> รุ่นกำลังดื้อรุ่นนี้
นะครับแล้วก็กลุ่มของพีซัดไล่นึกเนียบุตร
<laughs> นะครับ มาดู นี่ชาโลเล่นะครับ อันนี้ของ PZ ครับ ดูตัวนี้ครับ
A very impressive group in this Get of Sire competition.
สวยงามนะครับ ดูนะครับตัวนี้
ท่านก็ประทับใจมากๆนะครับในการประกวดจากกลุ่มเพศผู้นะครับ
เลี่ยมตัวดูนะครับ
Structurally, I really admire how each individual stands with more width of base than the individuals that come in second.
นี่นะครับดูลักษณะ เหลี่ยมตัวเนื้อหนังนะครับผมสำหรับ
ครับ
โคสายที่เข้าประกวดนะครับเนี่ยครับ
เพื่อ ท่านไปพิจารณาตรงด้านหลังนะครับใกล้ๆนะท่านบอกว่าในการยืนนะครับในการ
นี่นะครับ ดูกล้ามเนื้อนะครับ ดูกล้ามเนื้อด้านหลังครับ
ทิ้งน้ำหนักขาทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับมีฐานที่กว้างกว่าถ้าเทียบกับกลุ่มที่ได้ที่ 2นะครับ
ดูความลึกนะครับ เนื้อหนังครับผมแบรนด์นี้แบรนด์
The group that comes in second, several individuals are not as consistent in how they put their feet down correctly.
ผมพันแวบๆนะครับดู นี่นะครับ
ครับทางในกลุ่มที่2วันนี้นะครับในแต่ละพิจารณาในแต่ละตัวเนี่ยนะครับ
โอ้ดูนะครับตัวนี้
ความพร้อมนะครับ ความถูกต้องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ
ถือว่าสวยนะครับผม
ทิ้งน้ำหนักตัวบนขาทั้งสี่ข้างเนี่ยนะครับยังสู้กลุ่มที่ได้ที่หนึ่งไม่ได้ในวันนี้นะครับ
แผ่นหลังกล้ามเนื้อเนื้อหนังสีนะครับ เม็ดสีค่อนข้างชัดเจนนะ
However, this is a very consistent group in overall Red Brahman breed character.
ครับ สวยงามนะ ครับเดี๋ยวนี้ เทา แดงกับเทา
ครับแต่ว่านะครับทั้ง4ตัวก็มีลักษณะนะครับประจำพันธุ์โคบรามันเนี่ยนะครับที่ดีมากๆนะครับขอบคุณครับ
อเมริกันบรามันครับรุ่นนี้รุ่นเล็ก
ครับก็กรรมการก็ตัดสินชี้ขาด ไปที่เรียบร้อยครับ
SR Farm นะครับ
อันดับหนึ่งก็คือกลุ่มของ พีซัดไล่นึกเทพบุตรฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับส่วนอันดับที่สองนะครับรองแชมป์ก็คือกลุ่มของทศพลฟาร์มจังหวัดกาญจนบุรีกลุ่มริเวอร์แควร์เบเตอร์
นี่ปากน้ำโพนะครับปากน้ำโพก็อยู่นครสวรรค์นะครับ
นะครับก็ลำดับต่อไปครับจะเป็นการมอบรางวัล นะครับ ให้กับผู้
พี่น้องครับผมพามาชมพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะครับผม เอ็มพายตัวนี้ สายนี้นะครับผม ใหญ่มากครับ ยาวลึกนะครับ อันนี้สายขุนนะครับ สายเนื้อนะครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์ บีฟมาสเตอร์นะครับ
อันนี้เป็น ซุ้มของสมาคม
อ๋ออันนี้เป็นซุ้มของสมาคมนะพี่เนาะ
รางวัลชนะเลิศ
สมาคม บีฟมาสเตอร์
ครับเป็นบีฟมาสเตอร์
เป็นไทยบีฟมาสเตอร์
เป็นไทยบีฟมาสเตอร์นะครับผม
ครับนายกสมาคมก็กำนันเอสท่ามากา
Red Get Outside Champion ได้แก่
อ๋อครับผม
ครับ
ทีซัดไล่นึกเทพบุตรฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่ม 12 Breeder
ก็คือมาในงานนี้ก็คือ ถ้ามีเกษตรกรสนใจที่จะจดทะเบียนหรือว่าเดี๋ยวนี้คือได้เลยในงานนี้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ มา จดทะเบียนได้ในงานเลยครับ
จดทะเบียนเป็นบีฟนะครับผม
เป็นสมาชิกของบีฟ
เลือด เป็นสมาชิกของบีฟแห่งประเทศไทยนะครับผม
ได้ครับมาจดทะเบียนได้เลยครับ
สมาคมเนี่ยนะครับผมพาดูพ่อพันธุ์นะครับ
ครับ
พี่น้องครับนี่ครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ตรงนี้เป็นของสมาคมนะครับผมบีฟมาสเตอร์แห่งประเทศไทยนะครับนี่ครับเนี่ย สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับที่จะเป็นสมาชิกจดทะเบียน นี่นะครับ
ครับ
นี่ ตรงนี้นะครับสายบีฟมาสเตอร์นะครับผม พี่น้องที่สนพัฒนาสายเนื้อสายบีฟมาสเตอร์อยู่นะครับ สนใจเข้ามาชมงานเข้ามาเที่ยวงานแล้วก็สามารถมาสอบถามเรื่องสมาชิก สมาคมได้เลยครับผม
ไบเดนครับ
ตัวนี้ไบเดนใช่ไหมครับผม
ครับเจ้าไบเดนครับ
ตัวนี้ไบเดนนะครับผมนะ พ่อพันธุ์ของสมาคมนะครับ
ครับตัวนี้
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับมาเดี๋ยวการประกวดเราจะดำเนินการต่อเนื่องเลยนะครับ
นี่อีกตัวนะครับ
ตัวนี้โบอิ้ง
เพราะว่า
โบอิงตัวนี้ชื่อโบอิงนะครับผม
ประสานแล้วว่าทาง ประธาน ที่จะมาทำพิธีเปิดการ
นี่ครับ
ประกวดนั้นก็อาจจะล่าช้านะครับเราจะทำการประกวดใน
เรื่องเนื้อเรื่องกล้ามเนื้อนี่ อันนี้เรดกันใช่ไหมครับ
โค ลูกโคบาบ้านเทา
เรดกันครับผม
นะครับเพศผู้
L2 นะครับ L2 แบรนด์ของ L2 นะครับเรดกันนะครับ
นะครับ ในคลาสแรกคลาสที่ 2เตรียมโครงท่านได้เลยครับ
ถ้าจัด
ก็จะหยุดเว้นวรรคเพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการต่อไป
นี่นะครับ เรดกันนะครับผม
นะครับส่วนในช่วงนี้ครับ
L2 นะครับ แบรนด์ของ L2 นะครับเรดกันนะครับ
มันติดพันแล้วนะครับมัน การประกวดต้องดำเนินการต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์ไปยัง
ของสมาคมนะครับ พี่น้องเกษตรกรสนใจก็เข้ามาเที่ยวชมได้เลยนะครับเข้ามาที่สมาคมได้เลย
ท่านเจ้าของฟาร์มครับที่ส่งโคเขาประกวดในประเภท
ครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับผมครับ
โคบรามันพันธุ์แท้เพศผู้สีเทา
มาดูสายน่าจะแบงกัดดำนะครับผมนี่
สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาครับก็ขอเชิญที่
พ่อพันธุ์ นี่สายพี
สนามโดมการประกวดแห่งนี้ครับ
เนี่ยไงไอพี
มาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการสร้าง
นี่สายแบงกัดดำนะครับผม
สถิติใหม่ของประเทศไทย นะครับในแง่ของจำนวนโคที่ส่งเข้าประกวดมากที่สุด
แบรนด์ของพีนะครับแบรนด์พีนะครับผม
เป็นประวัติการนะครับก็ยังไม่มั่นใจครับว่า
พ่อพันธุ์ในฟาร์มเราก็มีเฉาก๊วยนะครับเจ้าเฉาก๊วยของโชคเนรมิตแต่ตัวนี้
จะมีสนามไหนสามารถ ลบสถิติสนามบึงสมันครั้งที่
แบรนด์นะครับผม
14 ในวันนี้ได้หรือเปล่า
แบรนด์กัดดำนะครับ
นะครับ
แบรนด์พรชัยฟาร์มนะครับนี่นะครับผม สายแดงนะครับสายแดง
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่นะครับรุ่นเล็ก
คุกคาเถอไว้
ๆสายพีนะครับ
บามันพันแท้เพศผู้นะครับมาแสดงถึงว่า
สายพรชัยนะครับผม
แต่ละท่านนี่มีความเตรียมการพร้อมจริงๆนะครับ
ฮะ
ชื่อพ่อพันธุ์ชื่อพารา
เอาละครับประเภทแรกเข้าสู่สนามมาแล้วครับ
พาราดินนะครับเจ้าพาราดิน
ก็ได้แก่ผู้จูง
ตอนนี้แบงกัสครับเจ้าพาราดินนะครับพ่อพันธุ์
แต่ผู้จูงหมายเลขหนึ่งไม่มานะครับผู้จูงหมายเลขหนึ่ง
พาราดินนะครับ
โอเค ก็ได้แก่ผู้จูงหมายเลขสองครับ โคชื่อมิสเตอร์ UN วิกเตอร์ 737/1 นะครับจาก UN สนั่นฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีกลุ่มบรามันบ้านไร่
นี่นะครับเข้ามาเที่ยวชมในงานนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ
นะครับผู้จูง
ไปเลยคุณกุหลาบฟาร์ม
เจ้าของได้โดยตรงครับเพราะงานนี้นี่อยากได้ของดีต้องมาที่งานครับ
ฟาร์ม
อย่าไปถามหากับนายฮ้อย
นี่ไงเล่
นะครับ ท่านจะได้ของปลอมและของย้อมแมว
ฮัลโหล นะ
นะครับถ้าอยากได้พันธุกรรมที่ดีจริงนี่ต้องมาหากันในสนามประกวดนี่แหละครับ
ตัวน้อย
เพราะว่าท่านเจ้าของฟาร์ม แต่ละท่านนะครับ ถือว่าเป็นตัวจริงเสียงจริง
เหมือน
ของวงการบรามันทั้งสิ้นนะ
เดินสวนกันแล้วมันก็ทักทายเราไฮ อย่างนี้
A really complete individual to start our great Brahman Bull Show. ครับ โคผู้นะครับ ตัวค่อนข้างจะสมบูรณ์มากครับ A bull that is skeletal
ครับชมบรรยากาศในงานไปก่อนนะครับ
size.
ยังไง
ตัวนี้สองตัวแล้วก็มีนะครับ
ทีเคลำพูน
ความยาวลำตัวที่สูงมากนะครับ
นี่ไงทีเคลำพูน
ดูเรา
ตรงนี้จะเป็นแบรนด์ของ TK นะครับ TK ลำพูนนะครับ
นะครับที่สูงมากนะครับ
ในลำพูน
ฝั่งนี้จะเป็น ของ MTB นะครับของ Mountain ครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่เชียงใหม่นะครับผมส่วนฝั่งนี้จะเป็น TK ลำพูนนะครับ นี่นะครับทางภาคเหนือนะครับจะมี TK ลำพูนกับ MTB ครับผมMTB Mountain นะครับผมที่แม่แตงนะครับ นี่ครับ อยู่บูธตรงนี้นะครับผม วันนี้มีงัวเข้าประกวดกี่ตัวพี่5ตัวนะครับของ MTB มี5ตัวนะครับ เนี่ยครับผม มี5ตัวนะครับผม
5ตัวครับพี่
ครับผมของ MTB นะครับผมที่แม่แตงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมที่หมอดูแลอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับของ MTB นะครับของ MTB เชียงใหม่นะครับ เนี่ย ชุดนี้เข้าประกวดพรุ่งนี้
ใช่ครับ
เนาะพรุ่งนี้นะครับผม
แต่ตัวนี้ไม่ใช่
อันนี้ครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับนี่เนาะ นี่นะครับของ MTB นะครับผมแม่แตงนะครับของเชียงใหม่เขานะครับพี่น้องครับของพี่น้องภาคเหนือเขานะครับลงมานี่ส่งเข้าประกวดอยู่5ตัวนะครับเนาะ
5ตัว
นี่นะครับ วันนี้ มาดูลักษณะวัวเข้าประกวดนะครับพี่น้องครับแนวทางการพัฒนา มันสายพันธุกรรมมันสำคัญนะครับสำหรับพี่น้องเขาที่สนใจที่จะพัฒนาสายพันธุ์เนาะหมอเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูก็ได้
ครับผม นี่นะครับมาดูกันชัดๆมาชมกันชัดๆครับสายพันธุกรรมนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางเหนือนะครับเชียงใหม่ละปูนหรือว่าทางพะเยาครับที่ถามหาผมว่าเลือดร้อยทางเชียงใหม่บ้านเฮามีไหนมีนี่ครับ MTB นะครับที่แม่แตงครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับงัว ถ้าสนใจจะเข้ามาดูก็ติดต่อมาทางฟาร์มได้นะครับที่สอบถามกันเข้ามาเยอะๆว่าเลือดร้อยทางเชียงใหม่เฮามีตังใดนี่นะครับ นี่ครับของ MTB นะครับ ดูลักษณะกล้ามเนื้อแล้วก็ดูลักษณะ เลี่ยมตัวของงัวนะครับ
สำหรับท่านเจ้าของโคที่ส่งโคเข้าประกวดนะครับในประเภทโคบราห์มันพันธุ์แท้
นี่นะครับ ดูด้านข้างครับดูด้านท้าย
ประเภทลูกสีเทานะครับในรุ่นช้าง นะครับขอท่านเตรียมโคท่านได้เลยนะครับ
นี่นะครับ การยืน
เพราะว่าเราประกวดต่อเนื่อง
แต่งัวต้องผ่านการฝึกนะครับถึงจะยืนถึงจะบังคับวัวได้นะครับ แบรนด์ของ MTB นี่ครับ
โคท่าน
แล้วผมจะถามหมอครับ สายนี้สายพ่ออะไรสายแม่อะไรครับ
นะครับ
ซาฟาเรียลฮอตครับ 137
เพื่อไม่ให้เวลา
ครับ
แม่เป็น
มันยาวมากจนเกินไปนะครับเราจะประกวดต่อเนื่องกันไปเลย
สาย AG ตอง1ครับ เป็นหัวนอก
น่า
แล้วก็
เป็น SG ตองหนึ่งนะครับผมสายแม่
ขอท่าน
ใช่ครับ
สายแม่นะครับผมสายแม่เป็น SG ตองหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ตั้งท้องกับ
นะครับโดยเฉพาะในรุ่นช้างครับ
CO 4 ลิตร 10/0 ครับ ได้ 3 เดือนแล้วครับ
ตั้งท้องกับ ตั้งท้อง3 เดือนครับ
ครับเอาครับเตรียมโคท่านให้พร้อมได้เลยครับ
ใช่ครับตัวนี้ผสมตอนอายุ18เดือน
ท่านใดที่พร้อมแล้ว
ผสมตอนอายุ 18เดือน
นำโคมาผูกได้เลยครับ
ประมาณตอนนี้วัวก็ประมาณ22เดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณ
ประมาณ21 22เดือนครับ นะครับพี่น้องครับผมขอย้ำอีกทีนะครับที่สอบถามกันเข้ามานักๆว่าเลือดร้อยเชียงใหม่ที่งามๆอยากชมมีต่างใดมีที่MTB นะครับผมแม่แตงนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนี่ย search ในอินเทอร์เน็ต มีข้อมูลเลยครับแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามในฟาร์มเข้ามาชมนะครับผมนี่นะครับเนี่ยอันนี้หมออะไรนะหมออะไรนะครับผม
หมอกันครับ
หมอกันนะครับผมหมอกันดูแลอยู่นะครับในฟาร์มนะครับพี่น้องครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามดูนะครับเนาะครับขอบคุณครับหมอครับผม
I'd like to see a bit better breed character
นี่นะครับพี่น้องครับสำหรับ
with a sharper nose and sharper teeth.
ใครยังไม่ได้ชมไอ้ลาย YZ นะครับ
ครับ ท่านบอกว่านะครับอยากให้นะครับสำหรับในการโชว์นะครับอยากให้มี
นี่นะครับตัวเป็นๆของเจ้าลาย YZ นะครับผม
สีนะครับตรงบริเวณจมูกนะครับแล้วก็นะครับลายของหุ่นลึงนะครับมีสีที่เข้มนะครับมากขึ้นนะครับ
นี่นะครับพี่น้องเดียวกันกับ ร็อกกี้นะครับผม
The bull that comes in second excels in true breed character.
เจ้าร็อกกี้นะครับ ผม
ครับสำหรับลำดับที่ 2 ท่านก็บอกว่านะครับเป็นโคที่มีลักษณะของประจำพันธุ์โคบรามันนะครับที่ดีนะครับที่ถูกต้องนะครับ
10/1แล้วก็ 10/0 นะครับ
However, he breaks right behind his hump.
ครับแต่ว่านะครับตรงนะครับตรงแนวนะครับด้านหลังตรงอกเนี่ยนะครับมันจะแข็งนิดนึงนะครับ
สูงใหญ่เหมือนกันนะครับผม
And he doesn't walk as free and easy as the bull that wins the class.
แต่เจ้าลาย YZ จะหนานะครับ เจ้าลาย YZ นี่จะได้หนานะครับผม
แล้วก็ในการเดินนี้นะครับตอนนี้ตัวนี้นะครับความเป็นในการเดินนะครับการเดินที่นะครับที่ได้นะครับผม
หนานะครับลาย YZ จะหนาล็อกกี้จะสูงใหญ่ นะครับผม
The bull that comes in third is extremely well-bodied and stands on excellent bone.
สูงใหญ่ ส่วนเจ้าลายนี้จะหนานะครับเป็นพ่อแม่เดียวกันนะครับ
ครับสำหรับตัวที่3 นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีลำตัวที่ยาวมากๆแล้วก็นะครับมีโครงสร้างของขานะครับเป็นกระดูกนะครับที่ดีมากนะครับ
นี่นะครับ มาถ่ายให้ชมนะครับของไอ้ลายของ YZ นะครับผม
However, if you analyze his
คร่าวๆนะครับผม
hock
หนา
on his opposite show side, he has quite a bit of swelling in his joints.
ครับแต่วันนี้นะครับท่านบอกว่านะครับตรงข้อขานะครับตรงข้อขาหลังนะครับค่อนข้างที่จะมีลักษณะของความบวมนะครับในข้อขานะครับ
ตัวเป็นๆของไอไลน์นะครับ YZ
The bull that comes in fourth is extremely complete and moderate in his frame.
ครับสำหรับลำดับที่4ท่านก็บอกว่าเป็นโคที่มีความสมบูรณ์มากๆนะครับมีโครงสร้างที่ดีนะครับ
นี่นะครับ ของ YZ
He excels in overall muscle expression.
ครับสามารถที่จะแสดงนะครับพลังของมัดกล้ามเนื้อนะครับได้ดีมากนะครับ
นี่นะครับ
รามัน
However,
และ
มาดู
62 Breeder
พ่อพันธุ์อีกตัวของสายบีฟนะครับ
นะครับผู้ชูหมายเลข 10 ครับโคชื่อมิสเตอร์ DG
บีฟมาสเตอร์นะครับผม
48 จาก DG แลนด์จังหวัดกำแพงเพชร
อันนี้ชื่อวัวเลยใช่ไหมครับอันนี้ชื่อวัวนะครับผมมิสเตอร์เท็กซัส
นะครับในคลาสนี้ครับมีโคส่งเข้าประกวดด้วยกัน
P50 นะครับ
2 ตัว
P50 เท็กซัสนะครับบีฟมาสเตอร์นะครับ
นะครับจาก JK พนมแลนด์นะครับฉะเชิงเทรากับ DG แลนด์จังหวัดกำแพงเพชร
นี่นะครับพ่อพันธุ์
ตัวแรกครับ
ของนครปฐมนะครับ
มิสเตอร์ JK ไลก้า
นครปฐม
518 นะครับตัวที่ 2 ครับมิสเตอร์
นี่นะครับผมฟาร์ม
DG 48
เจ้าเท็กซัสนะครับ นครปฐมนะครับ ตัวนี้เป็นบีฟมาสเตอร์ มาชมพ่อพันธุ์บรามันนะครับ
สำหรับ ท่านเจ้าของฟาร์มนะครับ
LV ครับผม LV 259 ครับตัวนี้
ที่กำลังอยากจะ พัฒนา
Red Brown ครับ Red Brown
พันธุกรรมรามันครับ
Red Brown
กำลังเล็งหาว่าที่พ่อพันธุ์ในอนาคต
พ่อพันธุ์บรามันนะครับผม LV 259
เชิญได้ที่สนามครับแม่วันนี้เป็นการประกวดเพศผู้
พ่อพันธุ์บรามัน
นะครับสุดยอด
นี่นะครับ
บรามันพันธุ์แท้เพศผู้ที่ดีที่สุดของเมืองไทยมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ
ดู
มาให้ท่านได้เลือกได้ชมได้ยนโฉมมาที่ขอบสนาม
ด้านท้ายนะครับ ชมด้านท้ายนี่นะครับผม
นะครับถ้าหากว่าท่านไม่มาในงานนี้นะครับอยากจะไปชมวัวอยากจะไปตะเวนฟาร์มต่างๆเนี่ยโอ้โหท่าน
มัดกล้ามเนื้อนะครับ เลดบราวน์นะครับ สูงใหญ่ครับสูงใหญ่
ต้องใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะครับในการตะเวนเยี่ยมชม
กล้ามเนื้อสูงใหญ่
ฟาร์มต่างๆทั่วประเทศต้องใช้เวลาประมาณ 1 เดือน
ตอนนี้อยู่นครปฐมใช่ไหมครับพี่ครับผมนครปฐมนะครับผม
นะครับแม้แต่ถ้าท่านมาที่งานในวันนี้ที่เดียวครับท่านจะได้เห็นสุดยอดของพันธุกรรมของแต่ละฟาร์มนะครับ
LV 259นะครับ เนี่ย สายนครปฐม
คัดสรรตัวที่ดีที่สุด
วันนี้มีงัวเข้ามาประกวดไหมครับ
มาอวดสู่สายตาของท่านถึงขอบสนามในวันนี้ครับ
ไม่ได้ส่งนะครับเอาพ่อพันธุ์มาโชว์ใช่ไหมครับครับผมนี่พ่อพันธุ์ทางนครปฐมนะครับนะ LV 259 เจ้าเลดบราวน์นะ
A really exceptional bull calf in this calf division.
ครับ
ครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับท่านก็บอกว่านะครับทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่านะครับทำได้เยี่ยมนะครับ
เนี่ยครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
A bull that's extremely impressive because of its length of side.
สนใจนะครับผมน้ำ เชื้อก็ติดต่อทางฟาร์มได้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับสำหรับ
ครับผมนี่นะครับผมพ่อพันธุ์
ที่ได้ที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ความยาวลำตัวนะครับทำได้ดีมากนะครับ
นครปฐม ผมจะพยายาม
I admire how level and correct he is over his top line.
ถ่ายพ่อพันธุ์ให้ ชมนะครับ สำหรับพี่ น้องที่
ครับมีแนวสันหลังนะครับที่ตรงนะครับที่ถูกต้องนะครับ
สนใจน้ำเชื้อนี่จะเป็นบิฟมาสเตอร์นะครับผมนี่
He's near perfect in his hump placement and true breed character.
ทางนครปฐมนะครับ ผม ขอบคุณมากๆครับพี่ครับผม
ครับวันนี้นะครับความพร้อมในเรื่องของความกว้างนะครับการแสดงออกของมัดกล้ามเนื้อนี่ยังสู้ลำดับที่หนึ่งไม่ได้ครับผม
นี่จะเป็นของค่าย SG นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพ่อพันธุ์นำเข้านะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ค่าย SG นะครับ เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าครับ
ก็กรรมการก็ตัดสินชี้ขาดนะครับและพร้อมทั้งอธิบายนะครับ
วัวเฮาก็บ่มีข้อมูลตัวใดนะครับ แต่ก็ถ่ายให้ชมนะครับว่าบูธ
สาเหตุนะครับหรือเหตุผลที่โคตัวที่ชนะได้อันดับที่1โคตัวที่2ได้อันดับที่2อะไรต่างๆนะครับท่านก็ชี้แจงอธิบายให้เราเห็นภาพนะครับ
มินี่ครับ สมาคมบิฟนะครับ
ต่อไปครับจะเป็นการประกวดในรุ่นอายุ 12 เดือนครับมีโคส่งเข้าประกวดตามรายชื่อด้วยกัน
นี่ก็ บิฟบัตเตอร์ กองโต้บิฟมาสเตอร์นะครับผม
1 ตัวนะครับก็ได้แก่ผู้จูงหมายเลข11ครับโคชื่อ
เนี่ย
มิสเตอร์ TY วาเลนไทน์02 จาก
นี่นะครับ
TY ววัชรภูมิฟาร์มจังหวัดนครปฐมกลุ่ม
สายพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม
12 breeder
บิฟมาสเตอร์นะครับ
นะครับมา
ผลงานของ
ในคลาสนี้ครับมีเข้ามา1ตัว
พ่อแม่พันธุ์นะครับนี่บิฟมาสเตอร์
เรามาดูครับว่าในมุมมองของกรรมการผู้ตัดสินท่านจะว่า
จะเป็นลูกของเขา
น่าจะเป็นลูกของตัวนี้นะครับ
อย่างไร
A very impressive single entry.
ครับเข้ามาตัวเดียวนะครับ แต่ท่านก็บอกว่าน่าประทับใจมากๆนะครับ
กองโต้บิฟมาสเตอร์
Top line and square over his hip.
ตอนนี้ บิฟนำเข้ามานะครับผมตัวนี้
ครับแต่ท่านอยากนะครับให้แนวหลังนะครับ ตรงกว่านี้นิดนึงแล้วก็นะครับลักษณะของการบรรจุนะครับของนะครับ
นำเข้ามาแล้วตัวนี้คือพ่อพันธุ์เหรอครับ
ตรงสะโพกบั้นท้ายนะครับให้เป็นกล่องมากกว่านี้นิดนึงนะครับ
พ่อพันธุ์ของฟาร์ม
Very structurally correct individual.
เจ้ากองโต้บิฟมาสเตอร์นะครับผม
เมื่อพิจารณาตัวเดียวในโคตัวนี้นะครับมีลักษณะโครงสร้างนะครับ
ครับผม
ที่ถูกต้องมากนะครับ
ชุดแม่พันธุ์นี้คือจะนำเข้ามาพัฒนาใช่ไหมครับ
ก็สามารถชนะตัวเองได้นะครับขอบคุณครับ
นำเข้ามาต่อยอดนะครับ
ก็ท่านก็ตัดสินให้
สำหรับ พี่น้องนะครับที่สายบิฟมาสเตอร์นะครับ
ได้สิทธิ์เข้ารอบต่อไปนะครับเพื่อชิงหาตำแหน่ง
สายบิฟมาสเตอร์ก็ เข้ามาในงานก็มาชมได้นะครับตรงนี้เป็นของ
คลาสแชมเปี้ยน นะครับเอาละครับลำดับต่อไปครับจะเป็นคลาสที่
A23 แลนด์จากไหนครับผม
อายุ 13 เดือนครับมีโคส่งประกวดตามรายชื่อด้วยกันทั้งสิ้น
กาฬสินธุ์ห้วยคนบ้านเดียวกันตัวเนี่ย
2 ตัว นะครับ
<laughs> ครับผม
นี่ ฟังท่านมันจะเป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์คือตอนนี้จะมาให้เบิ่งก่อนนะครับ
อ๋อ นี่นะครับ พี่น้องทางกาฬสินธุ์เขานะครับผมนี่ พ่อพันธุ์ จะนำเข้ามา เนี่ยบีฟมาสเตอร์นะครับผมของ A23 แลนด์นะครับ
มีผู้ทำ
จะมีซื้อ
สายคาดหมวกนะครับ
ตอนนี้จะมีการแจกจ่ายน้ำเชื้อฟรีให้เกษตรกรนะครับ
ร่วงหล่นอยู่ใน ห้องสุขานะครับ
แล้วก็
ท่านใด
เขาจะรับซื้อขึ้นในราคาสูงครับ
ลองตรวจดูนะครับสายคาดหมวกสวยซะด้วยนะครับ
อ๋อครับผมรับซื้อคืนในราคาสูงนะครับ มาตรฐานนะครับเนาะ
เป็นสีทอง
ครับมีมาตรฐาน
มีการแจกจ่ายน้ำเชื้อให้เกษตรกรนะครับเนาะ
ก็มารับได้ที่
ใช่ครับ
โฆษกนะครับ
ครับผม ครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ทางกาฬสินธุ์เฮานะครับผม
สายคาดหมวกนะครับ
ครับ
โทรมาสอบถามได้นะครับผม
ครับแล้วด้านนี้จะเป็นพ่อพันธุ์มา
นี่ครับ อ๋ออันนี้นะครับพ่อพันธุ์เนาะ
ครับนี่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตครับตัวนี้
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต
ครับ15 เดือนครับตัวนี้
15 เดือนนะครับ พี่น้องครับเนี่ยพี่น้องครับเนี่ยทางอีสานทางกาฬสินธุ์เฮานะครับผม
ครับกาฬสินธุ์
เนี่ย
อัน เบอร์โทรอยู่หม้อง
นี่นะครับ เบอร์โทรครับ
แม่มาอีกแล้วครับ ของรางวัลสมทบ
นี่นะครับผม
สำหรับรางวัล
อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ
ผู้จูงโคนะครับจากกลุ่มคาวบอยอินเดียนและคาวบอยอินวินเทจ
ก็ตอนนี้ มีรับ หมอผสมเทียมนะครับ
นะครับโอ้โหยังไม่ได้ดูนะ
ครับ
หมอ
ครับว่าอะไรนัก
ท่านใดสนใจใน
นะครับโอ้เยอะเหลือเกิน
น้ำเชื้อของโตนะครับมาผสม
นะครับโอ้โหทั้ง สไตล์ทั้งเสื้อทั้งเข็มขัดทั้งหมวกหนังทั้งโปโลไทยทั้งผ้าพันคอ
เป็นหมอผสมเทียมสามารถลงทะเบียนใน บูธของเฮาได้
อ๋อนะครับ
โอ้เยอะแยะ
แต่ก็สิได้รับน้ำเชื้อฟรี 3หลอดครับผม
นะครับมาแล้วครับน้ำใจ
นะครับ พี่น้องครับ
ผมบอกแล้วครับว่างานบึงสัมพันธ์นี่
สำหรับ ใครที่สนใจนะครับ เป็นหมอผสมเทียมนะครับมาติดต่อที่บูธนะครับ
น้ำใจของพี่น้อง นะครับท่านเจ้าของฟาร์มน้ำใจจากบริษัทห้าง
คือเป็นหมอผสมเทียมแล้วครับ
เป็นหมอผสมเทียมแล้วนะครับผม
ร้าน นะครับที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆนะครับ
หรือว่าเกษตรกรคนใดที่ว่าผสมเทียมเองได้
สนับสนุนให้กับ
ก็
ครับผม
น้องๆเยาวชน
สามารถมาลงทะเบียนรับได้ครับ
หรือแม้แต่
มาสามารถมาลงทะเบียนรับน้ำเชื้อนะครับผม
ผู้จูงโคตามฟาร์มต่างๆที่
นี่นะครับ
ครับ
ลงชื่อ
หรือ
ใน
สมัคร
ว่า
งาน
แข่งขันนะครับโอ้โหน้ำใจนี่
เกษตรกรท่านใดที่ว่าอยากได้น้ำเชื้อของเฮา
ไหลเป็นทำนกแตก
แล้วก็
นะครับ
คุณสามารถบอก
ที่เห็นกองอยู่ข้างหน้าก็อีกมากมายนะครับ
หมอผสมเทียมในพื้นที่ของคุณมาแล้วก็มาลงทะเบียนได้ครับแล้วก็แจกจ่าย
เดี๋ยวจะทยอยประกาศนะครับแม่รายชื่อสำหรับ
ส่งฮอดหัวกันไดบ้านครับ
ผู้ที่สนับสนุน
อ๋อครับผมส่ง
ที่แน่ๆครับ
ส่งฟรี
ถึงบันไดบ้านนะครับพี่น้องครับ
ครับส่งฟรีครับส่งหัว
บ้านรักสัตว์นะครับ
ส่งฟรี
กันไดบ้าน
โดยคุณหมอสมชาย
นะครับผม สำหรับ
นะครับก็สนับสนุนมาเป็นเงินสดมาแล้ว 2,000 บาท
บูธของ ไลน์แอดนะครับนี่ไลน์แอดนะครับพี่น้องครับไลน์แอดนะครับเนี่ย
นะครับพร้อมกับ ยาเวชภัณฑ์อีกจำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดกันต่อนะครับ
นะครับ สำหรับไลน์แอดนะครับสนใจเข้ามาในบูธได้ครับนำมาในงานครับ
ครับ
ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาต
ผมเนี่ย ครับ
การปรึกษา
นะ
ประชาสัมพันธ์
การดูเลี้ยงวัวครับ
รายชื่อผู้สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้นะครับ
ไป รักษาโคทั่วไปคือกันครับ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับข้อมูลดีๆครับผมขอบคุณครับ
งานจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ครับมา